มึงมาดูดิมึงมาดูแววตานี่ข้ามมาดูเนี่ย นับหนึ่งถึงสามออกมานะลูกนะออกมาจากนะเออ รู้ไหมตัวเองเนี่ยมีปู่เวทคุ้มครองนะรู้ไหม เขารู้ไหมอ่ะ อ่ะพี่รู้ได้ไงเพราะเพราะปู่เวทเพราะเขาก็บูชาอยู่นะนับถือเหรอ
คือถ้าถ้ามองมาผ่านเนี่ยเหมือนเหมือนเราจะเห็นปู่เวทท้าวเวส
ใช่ท้าวเวท
มีช่วงหนึ่งที่ว่าขายของดีมากนะขายนะแต่ว่าคือเดินนี่ตาแดงก่ำเลยไม่ใช่เขาอะเราจะรู้อารมณ์ถ้าแบบว่าอันนี้เอาไม่ใช่ละไม่ใช่เขาละ
ใช่ไหม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้านางพจนาเจ้สมหวัง
เออขออนุญาต
ขออนุญาต
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เอ่อให้ให้ให้อาจารย์ต่อ
ให้อาจารย์ต่อ
และพ่อปู่ขุนหารขุนศรี
และพ่อปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราช
ชาญชัยนาคราช มาทำพิธี
มาทำพิธี
ถอนของออก
ถอนของออก
จากนายอะไรว่าไป
จากนายดิษฐกรเส้งสมหวัง
นายอะไรนะ
นายดิษฐกรเส้งสมหวัง
ดิษฐิกรอายุเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดปี
อายุสี่สิบเอ็ดเกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์
วันเสาร์
ปีนักษัตริย์
ปีกุล
เออ ขอให้ ตั้งใจหลับตานะนะโมตัสสะสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
นับหนึ่งถึงสามมองตาผมนะองค์ท่านนะหนึ่งสอง ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทินสามครั้ง
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทินขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทินขอให้สำเร็จฤทธิ์ผลด้วยเทิน
เป่าขึ้นฟ้าไปแรงๆแล้วพูดดังๆไป
ไป
แรงๆสุดเสียงเลย
ไป
จบอีกทีนึงสุดเสียง
ไป
เออ เดี๋ยวก่อนถามก่อน เขาโดนอะไรมา
ของน่าจะของ
ใครทำลูกในความคิด พูดไม่ได้ใช่ป่ะจบแค่นั้นแหละเออฟัง ถ้าหายแล้ว อโหสิให้คนทำนะ และต้องให้ทุกคนตรงนี้อโหสิให้หมด ถ้าไม่อโหสิ ตาไม่ทำให้นะตกลงนะตามนี้นะอโหสินะเออ ลง นับหนึ่งถึงสามนะแล้วมองหน้าตานะ พนมมือไม่ได้ใช่ไหมไหวไหม ข้างเดียวทำให้ได้
พนมมือข้างหนึ่งอ่ะ
เออหนึ่ง สองสามมองนะ เออ
หายใจไปเลย
หนึ่งสองสามมองตานะ ไอ้วิญญาณส้นตีนที่มาจากไอ้ใครต่อใครเออนะมึงจงออกมานะบัดนี้หนึ่งสองสามมองฮะ เห็นตาไหมลูก เห็นนะ เห็นนะเห็นพยักนะเออ มึงมาดูดิมึงมาดูแววตานี่ข้ามมาดูเนี่ย นับหนึ่งถึงสามออกมาแล้วลูกนะ ออกนะแล้วมาเอาบุญกันนะ นะ ออกพยักหน้า ออกนะพยักหน้าเออ เดี๋ยวเจอได้ขอบุญก่อนแค่นั้นแหละ ทุกคนมานี่ ยกมือไหว้ขอบคุณเขาเขาโดนสั่งมา เขาเขาก็ต้องทำตามคำสั่ง ฟังนะครับมานี่ เขาโดนสั่งมาให้เล่นงานคนนี้ทุกคนรู้หมดว่ามีคนทำใช่ไหม รู้นะพอรู้นะเออ เขาโดนสั่งมาให้เล่นงานคนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องทำตามคำสั่งถ้าเขาไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวถูกพวกอาจารย์อย่างเงี้ยพวกอะไรเนี่ยลงโทษเอาเพราะสายดำก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาไปไหนไม่ได้หรอกเขาจะต้องมาอยู่แถวเนี้ยตรงเนี้ยแหละเพื่อมารับบุญ ผมนายขุนหารนายขุนศรีชาญชัยนาคราชนะขอให้ท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญครับมีแต่ความเมตตาแบบนี้นะครับไม่มีที่ไป ผมขุนศรีชาญชัยนาคราช คุณลุง คุณลุงไม่มีที่ไปอ่ะมาอยู่กับผม มาอยู่กับผมมาเที่ยวมาอยู่กับผม ผมขอโทษ ทุกอย่างที่มาทำแบบนี้เขากำหนดมาให้ร่างเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ให้อภัยร่างผมนะ ได้ไหมครับ โอมายาเซชา เวสะภุสะราชาโนทาเวสุวรรณโนนะลงไปประทับลงไปอยู่ในหนุ่มคนนี้ณ บัดนี้เชิญยมายาเซยามาเซยามากายาชมยามายามายาสิชมยามายามายาสิชมายามายามายา สู้หน่อย เอาของดีลงให้สู้ไป สู้ไป เอาท้าวเวสลงให้รู้ไหมตัวเองเนี่ยมีปู่เวสคุ้มครองนะรู้ไหม เขารู้ไหมอ่ะ ทนกูเอาลงให้เลยเฮีย ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนที่วัดจุฬามณีองค์ขวามือหน้ายักษ์สององค์แรกขวามือหน้ายักษ์สององค์แรกจบเรียบร้อย คือยังไงนะครับที่เขารอดมาได้ทุกรอบเพราะปู่เวสใช่ป่ะเอาพี่รู้ได้ไงเพราะเพราะปู่เวสเพราะเขาก็บูชาอยู่นะนับถือเหรอ
คือถ้าถ้ามองมันผ่านเนี่ยเหมือนเหมือนเราจะเห็นปู่เวสในตัว
ใช่ท้าวเวส
มีช่วงหนึ่งที่ว่าขายของดีมากนะขาเนี่ยแต่ว่าคือเดินนี่ตาแดงก่ำไม่ใช่เขาอะเราจะรู้อารมณ์ถ้าแบบว่าอันนี้เอาไม่ใช่ละไม่ใช่เขาละแล้วจะบอกลูกน้องว่าวันนี้ไม่ใช่พี่อุ้ยนะ
ว่า ถ้าเกิดเอานู่นนี่นั่นอะไรไปก็อย่าไปถือสาอะไรกันนะใช่ไหม
ใช่ก็จะบอกเด็กๆ
ขนลุกว่ะ ที่ปู่เวสมาแล้ว ลูกพี่เราสายเดียวกัน ผมมาช่วย หายแล้ว หายเรียบร้อยแล้วนะ มึงมีสิ่งที่คุ้มครองปู่เวสสุวรรณโนหน้ายักษ์องค์ขวามือวัดจุลามณี เวสสะภุสะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนโอ้ไม่ไอเซช ไปไหว้ปู่เป็นประจำ วัดจุฬามณี มอง มองมองตาดิ ที่อยู่ในตัวนี่แหละดูเห็นไหม เห็นใช่ไหมเห็นพยักหน้า เห็นไหม โกรธพวกเราไหม เอาโหสิไหม เอาโหสิไหม
อ่า
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณพวกกูด้วยที่กูออกให้ขอบคุณดีๆพูดเร็วๆดีๆเธออะ
ที่เธอก็ออกให้ที่เธอก็ยอมอโหสิให้ต่อต่อกันและกันอย่าได้อาฆาตพยาบาทจองเวรต่อกันต่อกัน
มอง พูด
ขออโหสิให้สิ่งที่เกิดสิ่งที่เคยทำไม่ดีไว้ก็ขออโหสิกรรมอย่าจองเวรจองกรรมต่อกันเลย
กูเนี่ยที่อยู่กับมึงอะทำมึงอะ เอาโหสิให้กูไหม พูดในใจ ขอโทษขอโทษที่คิดร้ายกะอะไรต่ออะไรที่มึงคิดว่าทำมึงขอโทษในใจไป เร็วขอโทษเยอะๆเห็นไหม เห็นนะ เห็นหรือยังนะ ขอโทษขอโทษขอโทษพวกกู ลงมือเลย อ่าไม่ต้องกลัว ให้ของดี อโหสิกรรมให้ผมไหม จากใจไหมคุณแม่ ขอโทษผมขอโทษ เพื่อที่ผมอยู่กับลูกแม่ ขอโทษครับ